หน้าที่ 4 ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับสำหรับ New Say Hello 4 นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .4 มาดูหน้าที่ 4 กันเลย Look จงดู Look at นะครับจงดูนะครับ Look at ก็เป็น phrasal verb นะครับในตัวอีกทีหนึ่งนะ คุณครูสอนมาตั้งแต่คลิปแรก ๆ เลยนะครับว่า phrasal verb แปลว่าอะไรครับนักเรียน phrasal verb นะครับ แปลว่ากริยาวลีนะครับ คำนะคำศัพท์สองคำขึ้นไปมาใช้ติดกันนะครับในหลักภาษาอังกฤษเรียกว่า phrasal verb แปลว่าคำกริยาวลีนะครับคือ look at ตัวนี้นะครับ ให้ดูไปที่รูปภาพหลายๆภาพแล้วก็ให้เขียน numbers แปลอะไรครับ number แปลว่าตัวเลขนะครับ เขียนตัวเลข below แปลอะไรครับแปลว่าด้านล่างนะครับข้างล่าง ข้างล่างหรือด้านล่างนะครับนะ below คุณครูจะแปลอย่างนี้นะลูก ฟังเสียงคุณครูเองนะครับนะว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไรนะครับ บางทีขี้เกียจโยงนะครับโยงไปโยงมาเดี๋ยวมั่วตาลายนะครับนะ ก็มีภาพสองคนคือคนนี้ชื่อว่าลีน่านะครับ ลีน่าคนนี้ชื่อว่าจูดี้ นะครับ เอานักเรียนดูหมายเลขนะครับนะหมายเลขหนึ่งนี่คือภาพอะไรครับภาพดวงตาดวงตาภาษาอังกฤษว่าไงครับว่า eyes eye เขียนยังไงครับ E Y E ภาพที่สองชี้มาที่ตรงนี้นะครับนะเส้นผมก็คือ hair H A I R นะครับ hair ภาพที่สามชี้มาที่จมูกนะครับภาษาอังกฤษเขียนไงครับ nose N O S E nose จมูก ภาพที่สี่ชี้มาที่อะไรครับ hair เหมือนกันนะครับ ก็ H A I R ภาพที่ห้าก็ดวงตาเหมือนกันนะครับ eye ภาพที่หกก็ nose เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาหมายเลข เหล่านี้มาเขียนลงไปใน คำศัพท์นะครับ ภาษาอังกฤษก็เลยสั่งว่า write the number here write แปลว่าเขียนนะครับ number แปลว่าตัวเลข here นะครับแปลว่าที่นี่ นะ ก็เลยให้เขียนตัวเลขลงไปณที่นี่ ดังนั้นถ้านักเรียนแปลออกนะครับ short hair นะครับ แปลว่าผมสั้น short แปลว่าสั้น hair แปลว่าผม ผมสั้นนะครับหมายเลขอะไร ก็คือหมายเลข4ผมสั้นเห็นไหมครับก็เอาหมายเลข4มาเดี๋ยวคุณครูทำภาพไปเล็กนิดหนึ่งก็ได้นะครับนะ จะได้เห็น ภาพที่สองนะครับ long hair ผมยาว เห็นไหมครับ ผมยาวก็คือหมายเลข2นี่นะครับ ผมยาวก็เอาเลข2มาใส่ ข้อที่3 small ear small eyes เอ๊ะทำไม eye คุณครูอ่านเป็น ear 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ตาเล็กนะครับนะ ตาเล็ก ตาเล็กเราก็ดูภาพสองคนนี้นะครับ เปรียบเทียบคนนี้ตาเล็กกว่าก็เอาหมายเลข1มาใส่ลงไป เห็นไหมครับ ตาใหญ่นะครับ big แปลว่าใหญ่นะครับ eye แปลว่าตา คนนี้ตาใหญ่เอาหมายเลข5เข้ามานะครับ small nose a small nose เพราะจมูกมีหนึ่งเดียวต้องใส่ a เข้าไปด้วยนะครับ small แปลว่าเล็กนะครับ จมูกเล็ก ก็นี่นะครับ คนนี้จมูกเล็กเอา6มา A big nose นะครับ จมูกใหญ่นะครับ จมูกเดียว เพราะฉะนั้นจมูกใหญ่ก็หมายเลข3นะครับนะ นี่หมายเลข3เอาหมายเลข3มาใส่ a big nose จมูกใหญ่นะทำอย่างนี้นะลูกนะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจนี่สโลแกนของช่องครูอภินันท์นะ เรียนไปเรื่อยๆครับลูกๆนะ ในช่วงโควิดนี้ คุณครูอภินันท์ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งให้นักเรียน ได้เพิ่มเติมความรู้ขึ้นมาบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย ไปต่อกันในคลิปที่ 5
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.